ประวัติ หม่อมหลวงสร้อยระย้า ยุคล หม่อมใหญ่ในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล หม่อมหลวงสร้อยระย้า ยุคล เป็นหม่อมใหญ่ในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล หม่อมหลวงสร้อยระย้าเป็นธิดาของ หม่อมราชวงศ์สุวพันธุ์ สนิทวงศ์ กับยี่สุ่น สนิทวงศ์ ณ อยุธยา เกิดเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สมรสกับ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีพระโอรสธิดาสามองค์คือ หนึ่ง หนึ่ง ท่านผู้หญิงพันสวรีกิติยากร เดิม หม่อมเจ้าพันสวรียุคล หรือท่านหญิงปิ๋ม กราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์เพื่อสมรสกับหม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากร มีธิดาหนึ่งพระองค์กับหนึ่งคนคือ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ และหม่อมหลวงสรารีกิติยากร สอง หม่อมเจ้าฐิติพันธุ์ยุคล มีหม่อมสามคน คือ หม่อมอุ่นเรือน หม่อมวาสนา และโชติกาขวัญทิติ มีโอรสธิดาสามคนคือ หม่อมราชวงศ์นิภานภดารา หม่อมราชวงศ์จุลลังสี และหม่อมราชวงศ์พงษ์ฐิติพันธุ์ยุคล สาม คุณหญิงรังษีนภดลยุคล เดิม หม่อมเจ้ารังษีนภดลยุคล หรือท่านหญิงอ๋อย กราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์เพื่อสมรสกับหม่อมหลวงตวงสนิทวงศ์ ต่อมาได้หย่าและสมรสใหม่กับนายแพทย์วิเชียรตระกูลศิลป์ มีโอรสธิดากับสามีคนแรกสี่คน หม่อมหลวงสร้อยระย้า ยุคล ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโกศไม้สิบสอง เป็นเกียรติยศ และเสด็จพระราชดำเนิน พระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ เมรุหลวง หน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทาวาส